สวัสดีครับทุกคน พบกับ FORFUN Channel สูตรเปิดแพ็ค iconic moment Fc Barcelona ครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ สี่สิบจุดสอง ครับ เห็นใครหลายๆคนเปิดได้ก็ดีใจด้วยนะครับ บางคนเปิดไม่ได้ก็แสดงความเสียใจด้วยครับ ถ้ายังพอมีงบ ถ้ายังพอมีทุนอยู่นะครับ เอาสูตรมาให้ลองอีก หนึ่งสูตรครับทุกคน มันคงใช้ไม่ได้กับทุก ไอ ดี หรอกครับทุกคน บาง ไอ ดี ผมก็ใช้สูตรนี้เหมือนกัน แต่ก็ยังเปิดไม่ได้นะครับ ก็ต้องพยายามปรับใช้ปรับจูนกันไปนะครับ ให้เข้ากับ ไอ ดี ของตัวเองครับ แต่ละสูตรเนาะ บางสูตรมันไม่ได้ก็หยุดนะครับ สำหรับ อี พี นี้มีสอง ไอ ดี นะครับ ของน้องอ้วนจากจังหวัดศรีสะเกษ แล้วก็คุณคำเงิน จาก เอฟ ซี สปป.ลาวครับ ขอบคุณทั้งสองคนแล้วก็ทุกๆ ไอ ดี ทดลองสูตรนะครับ สำหรับคนที่เข้ามาดูคลิปใหม่นะครับ รบกวนอ่านรายละเอียดใต้คลิปด้วยครับ ส่วนคนที่เข้ามาดูเก่าแล้ว เคยทำตามสเต็ปแล้วก็ต้องทำตามสเต็ปกันต่อไปนะครับ มีวินัยในการเปิดครับทุกคน มาครับ ไอ ดี แรกเป็น ไอ ดี ของน้องอ้วนนะครับ ใช้สูตร สอง หนึ่ง สอง ครับทุกคน ใครเป็นสาวก สองหนึ่งสอง บ้างครับ ยกมือใช้ไฟหน่อยครับ ใครเปิด สองหนึ่งสอง แล้วได้บอกกันด้วยนะครับ ตามคลิปเข้าสูตรไปแล้วครับ เปิดดูข้อมูลโรนัลดินโญ่ครับ สองครั้ง แล้วไปที่เมสซี่ครับ เปิดดูข้อมูลเมสซี่หนึ่งครั้ง เสร็จแล้วไปจบที่เป๊ปกัวดิโอล่าครับ สองครั้ง สอง หนึ่ง สอง นะครับ อาจจะใช้ไม่ได้กับทุก ไอ ดี ครับทุกคน แต่บาง ไอ ดี ก็ใช้ได้อยู่นะครับ ลองไปปรับ ใช้กับ ไอ ดี ของตัวเองดูนะครับ มันคงไม่ออกเหมือนกันทุกครั้ง มันคงไม่ออกเหมือนเดิมทุกรอบนะครับ แต่สักครั้งหนึ่งก็จะวนกลับมาออกอีกครับทุกคน มันเป็นรูปแบบการออกของ เอ ไอ ครับ เสร็จแล้ว กดซ้ายค้าง หก วิปล่อยนิ้วครับ ไอ ดี น้องอ้วนให้มา หนึ่งพัน ทองนะครับ ผมเปิดร้อยแรกออกเลย จะถือว่า ฝีมือหรือถือว่าดวง หรือถือว่าสูตรอะไรก็แล้วแต่ครับ แต่เปิดออกไปแล้วนะครับ ไอ ดี อื่นถ้าเปิดแบบนี้แล้วไม่ออก ก็ลองไปเปิดดูข้อมูลนักเตะคนอื่นดูนะครับ อย่างเช่น ไอ ดี ของคุณคำเงินจากสปป.ลาวครับ ดูว่าผมเปิดดูข้อมูลตัวไหนถึงได้ ออกอีกตัวหนึ่งนะครับ สูตรมันไม่ตายตัวครับ ใช้ สอง หนึ่ง สอง เราไปเปิดดูตัวอื่นก็ได้ เพื่อให้ปรับใช้กับ ไอ ดี ของตัวเองนะครับ ไม่จำเป็นต้องเปิดเหมือนผมเป๊ะซะทุกรอบ ลองปรับใช้แล้วก็ดัดแปลงให้เข้ากับ ไอ ดี ตัวของตัวเองดูนะครับ เพื่อเป็นแนวทางครับทุกคน ยังไงเราก็ต้องใช้ทองเปิด ยังดีกว่าเปิดรัวๆ เปิดมั่วๆ แล้วรอให้ดวงวิ่งมาหาเรานะครับ ตัวนี้ถือว่าเป็นทางเลือกหนึ่งครับ ที่จะช่วยให้เพิ่มโอกาสในการเปิดให้สูงขึ้นนะครับ ไม่รู้ว่ากี่เปอร์เซ็นต์เนาะ แต่ผมใช้แล้วได้บ่อย จึงเอามาแบ่งปันกันครับ อย่าลืมครับ ทุกครั้งก่อนเข้าสูตร ให้ไปเปิดการ์ดบอลทองทิ้งก่อน หรือไม่ก็การ์ดนักเตะใบอื่นนะครับ ถ้าไม่มีการ์ดบอลทองเนาะ หรือไม่ก็เล่นออนไลน์ครับ หนึ่งถึงสาม แมตช์ ตามนี้ครับทุกคน มีสเต็ป เอ้ย ไม่ใช่ มีวินัยในการเปิดทำตามสเต็ปนะครับ อย่าหัวร้อนครับ ไม่ได้ก็หยุด สอง หนึ่ง สอง ไอ ดี ของคุณคำเงิน เปิดดูข้อมูลโรมาริโอครับ สองครั้ง เสร็จแล้วไปเปิดดูข้อมูลเป๊ป กัวดิโอล่าครับ หนึ่งครั้ง เสร็จแล้วไปจบที่เทอร์สเตนเคน สองครั้งครับ อย่าลืมนะครับ คนที่เข้ามาดูคลิปใหม่ รบกวนอ่านรายละเอียดใต้คลิปก่อนใช้สูตรด้วยนะครับ ใครจะเรียกสูตรหรือไม่เรียกสูตร ผมไม่ว่านะครับ แล้วแต่ ผมขอเรียกสูตรเพราะว่ามันง่ายต่อการสื่อสารครับ เพราะ มันเป็นคำที่ง่ายต่อการสื่อสาร โอเคนะครับ คนไหนที่เข้ามาดูคลิปแล้วยังไม่ได้กดติดตามฝากกดซับกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับ ตรงนี้กดซ้ายค้าง หก วิปล่อยนิ้วครับ ลืมบอกอีกอย่างครับ ของน้องอ้วนผมเปิดได้ตอนห้าโมงเย็นนะครับ แล้วของคุณคำเงิน ไอ ดี นี้ผมเปิดได้ตอนสามทุ่มนะครับ ใช้สูตรเดียวกันอาจจะไปออกตัวอื่นก็ได้นะครับ หลายคนมีประสบการณ์แล้วนะครับ ใช้สูตรเดียวกับผมแต่ไม่ออกเหมือนในคลิปเนาะ ไปออกตัวอื่นนะครับ ก็ลองดูครับ ยังดีกว่าเปิดรัวๆ ยังดีกว่าเปิดมั่วๆ ส่วนคนไหนที่ทักเข้ามาในเพจนะครับ แชทเพจผมยังไม่ได้เข้าไปตอบ บางคนก็ตอบแล้วนะครับ สำหรับคนที่นัดไว้ เดี๋ยวผมจะทยอยเคลียร์ให้เนาะ ส่วนคนที่ผมยังไม่ได้เข้าไปตอบนะครับ จะทยอยเข้าไปตอบให้ในวันพรุ่งนี้นะครับ ขออภัยครับที่ตอบช้าเนาะ เพราะว่างานรัดตัวครับ มีงานที่บ้านอย่างอื่นด้วย แล้วก็ต้องเคลียร์ ไอ ดี ทดลองสูตรด้วยนะครับ โอเคนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีครับ เปิดได้ไอคอนที่ต้องการ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ FORFUN CHANNEL ผมทำได้ คุณก็ทำได้ ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ บาย